เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับยูกิแบบัตนะครับผมวันนี้เราก็จะมา solo rank 40 กว่าดาวกับการเล่น Wisp หลังจาก buff มานะครับ คือตอนนี้เนี่ย Wisp เนี่ย ค่อนข้างเก่งเลยนะ ผมไปเล่นมาเกมเมื่อกี้เนี่ยคือบอกเลยว่าเอาเรื่องมากๆ ปกติเนี่ยท่าหนึ่งเนี่ยเวลาเราสไลด์เนี่ยระเบิดมันจะลงที่เราใช่ป่ะ ตอนนี้ไปลงที่ศัตรูนะครับผม ซึ่งผมก็จะเล่นเซตนี้นะ ประมาณนี้เลยนะครับผม ดาบดูดเลือดด้วย เอาดิโคตรแรง เซตนี้แรงมากๆนะครับ พลังแฝงเป็น Holy Summoner นะครับ แล้วก็ buff ulti มาด้วยนะ ulti นี่ก็คือ ไม่ต้องยืนแช่แล้วด้วยนะครับผม แต่ถ้าสมมุติว่าเรายืนแช่ ulti เนี่ย damage เพิ่มขึ้น 20% แต่ถ้าไม่แช่ก็เบาลงมาหน่อย <laughs> แต่ก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวลองมันกิ้งนะ เอาดิ เห็นไหมระเบิดลง เอาดิ โคตรแรง โคตรแรงครับผม ซึ่งข้อดีของท่าหนึ่งเนี่ยก็คือ ศัตรูเนี่ยโดนระเบิดแน่ๆ ติด slow แน่ๆ 30% นะครับ เดี๋ยวผมต้อง ปาไปก่อนนะครับ คือ Wisp เนี่ยตอนนี้เคลียร์ creep เร็วมากนะ เพราะว่าท่าหนึ่งมันช่วยเคลียร์ creep ได้เยอะนะครับ แต่แบบ เปิด ulti เคลียร์ creep ก่อน ซิปยังไง ซิปอมว่ะเฮ้ย เอาดิ อ้าวเองไม่มี mana ว่ะเวลเลตเอาดูดลมด้วยเมื่อกี้ <laughs> สวย มา คือ Wisp patch นี้เนี่ย ต้องบอกนะครับว่าอย่างน้อยต้องของประมาณ 2 ชิ้นนะ ถึงจะแบบว่าเริ่มแรงนะครับ แต่เอาจริงๆออกแค่เชอริเคนมาชิ้นแรกเนี่ยก็ยิงเร็วมากนะดูดิ ดูดิ นี่ระเบิดลงที่ศัตรูครับ ถือว่าโคตรเอาเรื่อง ผมชอบนะ damage มันเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะได้ดาบคีแล้ว ยังไง ดึงลมแล้วด้วย ดึงลมแล้วด้วยครับผม เอาเด เอาเดผมวาง ulti ดักหน้าครับผม เอาเด นี่เดินกลับยังไงก็ตายผมบอกแค่นี้ แล้วยังไงครับซิป แล้วซิปเอาจริง ซิปเอาจริง เอาจัง ติดระเบิดไปดิ โคตรแรง เฮ้ย โอ้โห ซิปอย่างนี้นี่ เฮ้ย โอ้โห ยังไง รอดได้อยู่ ซิปเล่นอย่างนี้นี่ บอกเลยว่าเล่น100 เกมเจอ1 เกมนะครับ เผลอๆไม่เจอด้วย <laughs> โคตรตึง มา ผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวตอนนี้ได้ดาบคีแล้วนะครับ ผมก็จะขึ้นเป็นธนูตีไกลนะครับผม ผมบอกเลยว่าเล่น Wisp เนี่ยยังไงก็ต้องมีธนูตีไกลนะครับ ของคู่กันเลย ด้านล่างโดนดัน ผมเคลียร์ wave เลย มันจะเอากลางแน่นอน เห็นไหม โคตรดี เคลียร์ wave ก็ได้ ยังไงครับ ไอโอเมนตีแดงว่ะเฮ้ยเพื่อน เอาดิ มันตีจริงว่ะเฮ้ยเอาดิ เอาดิครับผมติดสโลไปหนึ่ง โอ้โหแล้วโอ้โหเพียบเลยครับผมโอ้ย ซิปยังไง ช่วยด้วยเพื่อน <laughs> เอาดิไปแล้ว อุ้ย <laughs> ดึงไม่โดนเฉย โอ้ยป้อมกลางแตกว่ะ ต้องเคลียร์ก่อนครับเคลียร์คลิป เนี่ยดีมากเลยนะคือ ulti นี่ ถึงแม้ว่าไม่ได้แรงแต่ก็แบบ อย่างน้อยก็ดีกว่าอันเก่าเยอะครับเพื่อนๆ <laughs> อีกนิดนึงจะมีธนูตีไกลแล้ว ไม่โดน เอาเวลเลตเมื่อกี้เดินติดหินนะเมื่อกี้ยังเดินติดหินเอาเด้ธนูตีไกลมาแล้ว ซอยรัวๆซอย ซิปยังโหด เดี๋ยวชิ้นต่อมาผมจะขึ้นเป็นดาบดูดเลือดนะครับ ขนลุกสู้เลยครับ นี่ ต้องชมหน่อย ชิ้นต่อมาผมจะขึ้นเป็นดาบดูดเลือดเพราะว่า คือไม่รู้ดิผมรู้สึกว่าวิบออกดาบดูดเลือดนี่คือโคตรเก่งเลยนะครับ ไม่รู้เป็นไร คือออกตัวอื่นอาจจะไม่แรง แต่ออกกับวิบเนี่ย วิบโหดมากเลยเพื่อน <laughs> มาเดี๋ยวเบื่อ ulti ลงหัวให้ นี่ยืนนิ่งก็ damage เพิ่มขึ้นนะ แต่ผมรู้สึกว่ายืนนิ่งแล้วไม่ค่อยปลอดภัยนะครับ
Your team has destroyed a tower.
มา ซิปนี่เดือดอยู่กับเราตลอดเวลาเลยสุดยอดมากเลยเพื่อน <laughs> โอเค มาได้ Holy Dragon มาแล้ว เฮ้ยแก๊กอยู่ในป่าเพื่อน เนี่ยเอามันดิ อุ้ย <laughs> เอาไอโอเมนก็ได้เอามาดิ ไม่ยอมกลับ แก๊ก flicker ไปแล้วนะเมื่อกี้ อ้าวจับไปแล้วด้วยอ้าวอึดหมดใช่ไหม ฟิกตามกดธนูยิง เรียบร้อยครับ shutdown ด้วยเปิด ulti ลงพร้อมสไลด์ยิง โอ้โห ไม่มีใครตาย ไม่เป็นไรครับ เฮ้ยแก๊กด้านข้างครับ นี่มันจะดึงเรา <laughs> โอเคดาบดูดเลือดมาแล้ว อ้าวมาเหยียบระเบิดเราอีก <laughs> ซิปอมโอ้ย นึกว่าจะกิ้งเอาซิปฟิกโอ้โห โคตรโหดเอาดิ <laughs> ยังไง <laughs> เฮ้ยนึกว่าจะกิ้งไปนะครับ รอจังหวะไปเรื่อยๆนะครับผม ยังไงครับยังไง เอาจับแล้วด้วยอย่างนี้ก็สวยดีครับเปิดระเบิดไปหนึ่งทีเอาดิ อันติลงไปเรื่อยๆเพื่อนอย่าไปกลัว เรียบร้อยตัวแตกหนึ่ง ธนูเพิ่งมาครับ ไม่งั้นนี่ผมเล่นต่อเลยนะ คือเอาจริงๆวิปเนี่ย บัฟมานี่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากนะแล้วก็ ค่อนข้างจะเก่งขึ้นเยอะเลย ชอบตรงท่าหนึ่งนะครับ ส่วนอันตีนี่เอาไว้แบบว่าต่อนิดๆหน่อยๆ ชิ้นต่อมาผมจะขึ้นเป็น Morning Star นะครับ มา ฟาร์มไปก่อน ฟาร์มไปเรื่อยๆ อยู่กลางนะ เฮ้ยยังไงเปิดระเบิดคูครับผม <laughs> โอเคได้จอเกาะมาแล้วจอเกาะเล็กนะครับ คือเวลาจะ teamfight teamfight นัวๆนี่สไลด์ท่าหนึ่งแล้วก็กดธนูไปเลยนะครับผมอย่าไปห่วงนะ เอาดิกดธนูแล้ว อยากยิงโอเมนโอ้โหอ้าวแล้วนี่ยังไงอ้าวเฮ้ยโอ้โหโอ้โหล้างสวยมากเพื่อนต้องยิงสู้อ่ะดูดเลือดสู้เอาดิ <laughs> ยังไงแก๊กตายหรือเปล่า ตายดิ โอเคครับ ไวโอเลตอยู่บนโอเมนอยู่บน เล่นไปเรื่อยๆ มีซิปอยู่ใกล้ก็อุ่นใจครับผม เดี๋ยวพร้อมปล่อย ulti ให้ครับ ulti นี่เอาจริงปล่อยขู่ได้ด้วยนะ <laughs> เนี่ยปล่อยขู่อย่างเงี้ยเอาดิเอาดิ เอาดิ ยิงโอ้โหเอ็งอมทำไมอะเพื่อนโอ้โห ผมจะยิงโอเมน <laughs> Morning Star มาแล้ว โอ้ถ้าเมื่อกี้ไม่อมนี่ผมบอกเลยโอเมนตายแต่ผมอาจจะตายด้วย <laughs> เดี๋ยวชิ้นสุดท้ายนี่ขึ้นเป็นสลิงสติงอ้าวอันนี้เดินยังไงแล้วเนี่ยเพื่อนกดธนูเรียบร้อยครับโอ้โหโดนยก เมื่อกี้นี่ ทำไมมัน เดี๋ยวนะผมจะออกอะไรวะ ผมจะออกสลิงสติงใช่ไหม เดี๋ยวค่อยกดซื้อครับ สลิงสติงมา คิ 2,000 ยิงคูโอ้โห เอาจริง ulti ก็ยังเบาอยู่นะแต่คือแบบมันก็ใช้งานได้ดีขึ้นเยอะมากๆนะครับเฮ้ยซิป มีล้างสวยมากเพื่อนปล่อยระเบิดเอาโดนอีกเอาดิกดธนูแล้วเพื่อน พลังของธนูครับผม <laughs> คือเมื่อกี้นี่ถ้าไม่มีธนูก็ไม่ได้คิวเฮ้ย ซิปโคตรคลั่ง โอ้โหสวยจัด โอ้ยลุยให้โอ้โหมันมีฟิกว่ะบอมตีผม หมดตีครับผมแต่โอเมนแม่งตัดคีปว่ะ ไม่เป็นไรตีดาก็ได้ คีปไม่ดันเฮ้ย อ้าวจับไปแล้วด้วยนะเองอะ เรามีดูดเลือดครับ เอาเด จับไปแล้วด้วยจบแล้ว เรียบร้อยครับ <laughs> สลิงสติงมา บอกเลยหน้าไหนใครก็ได้ครับตอนนี้ นาคอสเกือบตายแล้ว นี่ปล่อย ulti ไปครับ คือเอาจริง ulti ผมแนะนำว่าไม่ต้องยืนแช่นะ ถ้าแบบว่าไม่ชัวร์จริงๆเนี่ย ยืนแช่ไปโดนกระทืบนะครับ ต้องแดงให้เราแล้วล่ะเพื่อนตอนเนี้ย แต่เราไม่มี flicker นะ เดี๋ยวถ้าชิ้นสุดท้ายมากๆเนี่ยผมก็น่าจะขายรองเท้าทิ้ง ออกก่อเกิดนะครับผม แต่ต้องมีเงิน 2,000 นาคอสดันล่าง เล่นล่างได้เพื่อน คือตอนนี้นี่ผมยิงโคตรแรงเลยมี buff Dark Slayer เนี่ย ยังไงครับ ซิปอมแน่ๆดูทรงแล้ว เอาจริงว่ะเอาจริงครับผมแต่ผมลงก่อนนะผมบอกเลยผมซอย ไอโอเมนมาเอาผมว่ะเฮ้ย เอาดิยิงแก๊กโอ้ติด ulti โอเมนโอ้โห <laughs> ยังเหลือไวโอเลตให้เรายิง ไวโอเลตมาเลย ไวโอเลต ยิงเรียบร้อย <laughs> คือเอาจริงเป็นตัวละครหนึ่งที่แบบว่า buff มาเนี่ยรู้สึกว่าค่อนข้างเก่งขึ้นพอสมควรเลยนะครับสำหรับน้องวิปนะครับผมก็ไปลองดูกันได้นะคือท่าหนึ่งเนี่ยถือว่า buff มานี่คือ ถูกจุดเลยก็ว่าได้นะครับผมคือ buff มานี่ท่าหนึ่งโคตรดีนะครับต้องไปลองเล่นดูนะสำหรับน้องวิปนะครับผมยังไงก็ ไปลองดูก็ได้นะสำหรับเซตนี้นะครับ ขึ้นเป็นธนูตีไกลแล้วก็ ดาบคิแล้วก็เป็นดาบดูดเลือด Morning Star นะครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับผม ทำ damage ไป 36.9 ก็ถือว่ายิงไปยับยับนะครับอ่ะยังไงก็ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ